ผมขออนุญาตขึง ตัว ข้อคิดนะครับจากอิบนุลกอยยิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ ท่านได้ สรุป นะครับว่า หัวใจของมนุษย์เราเนี่ยนะครับมีอยู่สาม ด้านด้วยกัน หนึ่งนะครับจิตใจที่สงบเสงี่ยมต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หัวใจที่มีตอมะนีนะห์หัวใจที่มุตมะอิน หมายถึงว่ามีความสงบ ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประเภทนี้ถือว่าเป็น จิตใจเป็นหัวใจที่สูงส่งที่สุด หัวใจที่นอบน้อมยอมรับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อไปมาดูข้อที่สอง ข้อที่สองนะครับ กอลบุลเป็นหัวใจ ที่ ยังไงครับ ต้องต่อสู้อยู่ครับต้องมุจาฮะดะห์ ภาษาอาหรับก็ใช้คำว่ามุจาฮะดะห์ต้องต่อสู้อยู่ มุจาฮะดะตุนนัฟส์ต้องต่อสู้กับ กับตัวตนของเราที่ บางครั้งก็รักดีบางครั้งก็ใฝ่ไม่ดีใฝ่ดีบ้างใฝ่ไม่ดีบ้างเนี่ยต้องต่อสู้กันอยู่ ประเภทที่สามเนี่ย หัวใจที่ถูกครอบงำโดยอารมณ์ใฝ่ต่ำนัฟซูฮาวานัฟซูของเราเนี่ย คือเราโดนครอบงำไปหมดแล้ว คำพูดที่ออกมาการแสดงออกคือละหมาดห้าวักตูไม่ต้องถาม บุคคลประเภทนี้เป็นบุคคลที่บุคคลที่ถูกครอบงำด้วยกับอารมณ์ใฝ่ต่ำของเขานะครับแล้วนี่คือจิตใจที่น่าเจ็บปวดแล้วก็ทรมานมาก ท่านอิบนุกอยยิมใช้คำว่าเขาจะห่างไกลจากความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องน่ากลัวมาก เราทุกคนเนี่ยพยายาม เวลาเราเวลาเราสลามใช่ไหมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ วะเราะห์มะตุลลอฮ์เราขอเราะห์มัตจากอัลลอฮ์ให้กับเพื่อนของเราตลอดเลยให้กับพี่น้องของเราตลอดให้คนที่เราไปทักทายเราขอเราะห์มัต สูงสุดของเราคือขอเราะห์มัตจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่ได้เข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์คือคนที่อัลลอฮ์เมตตาคนนั้น ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดว่า หัวใจของเราเนี่ยไม่นิ่งแล้วก็ทำตามชัยฏอนทำตามนัฟซูตรงเนี้ย เท่ากับว่าอะไรฮะเท่ากับว่าเราเนี่ยห่างไกลจากความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้เราพ้นจากบุคคลประเภทที่สามตรงนี้นะครับเนาะ